วิวัฒนาการและความสำคัญของสารสนเทศทางการพยาบาล เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อพยาบาลมากขึ้น ทำให้อำนวยความสะดวกในการทำงาน อีกทั้งพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทั้งตัวพยาบาลเองและหน่วยงานหรือองค์กรพยาบาล เพื่อให้สามารถทำงานและบริการทางสาธารณสุขได้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการพยาบาลให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นจึงควรส่งเสริมให้พยาบาลมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนางานพยาบาลให้ได้ประสิทธิภาพ อีกทั้งควรส่งเสริมให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและปรับระบบการทำงานให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา และส่งเสริมให้สามารถพัฒนางานด้วยการพยาบาลให้ดียิ่งขึ้น ข้อมูลสำคัญทางสุขภาพและการพยาบาล ชุดข้อมูลเป็นทางการพยาบาลพัฒนาขึ้นเมื่อ ค.ศ. 1985 โดยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมประชุมและพัฒนารายการข้อมูลที่จำเป็นในการพยาบาล รวมทั้งกำหนดความหมายและจัดหมวดหมู่ของการศึกษาข้อมูล ชุดข้อมูลนี้พัฒนาให้อยู่ในระบบบันทึกข้อมูลผู้ป่วยด้วยคอมพิวเตอร์ ช่วยให้มีข้อมูลที่ใช้ในระบบสารสนเทศทางสุขภาพ การวิจัยทางการพยาบาล และการประเมินผลลัพธ์ทางการพยาบาล พยาบาลสารสนเทศ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ส่งผลให้สารสนเทศเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญต่อการปฏิบัติงานพยาบาล พยาบาลศึกษา รวมไปถึงด้านการบริหารการพยาบาล โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนาบทบาทต่างๆ ของวิชาชีพการพยาบาล เริ่มจากที่พยาบาลเป็นผู้ใช้ โดยทำหน้าที่ในการบันทึกและใช้ระบบข้อมูลของโรงพยาบาล จนถึงเป็นผู้ให้ข้อมูล ผู้ออกแบบ เป็นที่ปรึกษาแก่สถานบริการทางการพยาบาล อีกทั้งยังเป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการดูแลและการบริการสุขภาพ ดังนั้นควรส่งเสริมให้พยาบาลเกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และปรับระบบการทำงานให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา และส่งเสริมให้สามารถพัฒนางานด้านการพยาบาลให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม